ทำไมผมถึงถอดเสื้อแบบเนี้ยอย่าบอกนะ ว่าเมื่อคืนเรา ขอบคุณนะครับพี่
ผมง่วงไม่ไหวแล้วอ่ะ
ไปอาบน้ำก่อนไหม
ขอนอนเลยได้ไหมครับ
ไปอาบน้ำก่อนเถอะ
ผมถอดเสื้อนอนเลยก็ได้ พี่ไทยนอนกับผมนะ
ไม่เอา
ทำไม นอนพร้อมกันนะ
ไม่
พี่ไทยไม่สนใจผมแล้วอ่ะขึ้นมานอนพร้อมกันเลย ขึ้นมาเลย
โอเคโอเค ปกติเจอแต่คนเมาแล้วงอแง นี่ง่วงแล้วงอแง
<laughs> นี่ ผมเป็นเอาหนักขนาดนั้นเลยเหรอครับพี่ไทย ตอนเด็กแม่ผมก็บอกนะว่า เวลานอนผมชอบนอนแล้วก็ งอแงละเมอไปเรื่อยอะ แต่ผมก็ ไม่คิดว่าจะหนักขนาดนี้นะครับ
ครามคนนั้นนิสัยเหมือนเองเปียบ
มาโอมาเองอะไร ผมเป็นแฟนพี่แล้วนะ เรียกให้มันน่ารักกว่านี้หน่อยสิ
แล้วจะให้เรียกว่าอะไร ช่วยไหม
ใส่ได้ครับ พี่ไทยก็อย่ามองอย่างนี้สิ
อันนี้ภาษาจริงหรือว่าอะไร
เดี๋ยวผมเล็งเหลี่ยมดีๆเลย
พี่นัทจัดเสื้อที่จะใส่ให้ได้แล้ววางดีๆวางเองจะได้รู้จังหวะ
คัดไหมครับพี่
คัด
ครับผมคัดครับ